อ่า โอ้
ยังลูก
ดึกแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดี
ตีหนึ่ง เนาะพาเพิ่นมา
ที่หนึ่งครึ่ง
ลาเวียด
ถ่ายแล้วเพิ่นเพิ่นไห้เด้
อ่า
เออเพิ่นเจ็บในท้องเพิ่น
เลยพามาใส่ ยาพี่น้องเอ้ย นอน ให้พอออกให้เมื่อกี้นี้ ออกให้แน่เพิ่นนะ มีจักคนให้เอาออกได้นี่นะ นอนโลด เพิ่นนอนตอนมาเลยยังยังบ่นอน อืม นะ หลายเติบพู้
หากระใส่
หากะใส่
เป็นจั่งใด
อืม
บ่ได้ยาดีไข้จักนั่นกิน บ่ดึงเด้อเด้อ
บ่จับลูก
โอ้ยฮอดเวลาแล้วเพิ่นเอาออกให้แล้วล่ะ
อืม จับอยู่
จั่งใดเอาออกแล้ว
เป็นลองอันนี้ไปให้
มันเจ็บได้ปะเอ้ยลองเนี่ย
เจ็บ
เจ็บคือหยัง
ทำแพ้น่ะเจ็บบ่
มาแตะยาเพราะจะมาแพ้มันผืดสิขึ้นแล้วว่า
อืม คันเจ็บนี่บ่แพ้บ่
ไงลูก นอนลูกอะ
<laughs> นอนนอน เปลี่ยนทางบ่
เดี๋ยวนะ
ให้มันสูงกว่าเก่าบ่
เออคือว่าสินอนปิดหัวพี่บ่
แม่น
อ่ะปิดหัว
อืมให้เพิ่นออกให้บ่ บ่ออกแล้วยังบ่เบิด
นอนลูกอะ
เอ้ยนะ
ฮะ น่ะเอื้อยยังนอน
อืม
จังจะหายเด้อเอื้อยตื่นอีกแล้ว หายแท้ อืม
สี่ให้เอาออกเอาเป็นหยัง กำลังจักความ
บ่อยากหลับบ่
อืม อ่ะเบิ่งนะ
ลองอยู่
นอนลงไหมลูก อยากให้เพิ่นเอาออกให้บ่ บ่
เบิดนี่ก็เพิ่นก็เอาออกให้โลด
อืมเบิดก่อนเพิ่นเอาออกให้ดอก
เบิดก่อนเบิดแล้วเราก็เมือแล้วนี่
อืม
แจ้งพู้นแหละ
นอนลงนอนลง
บดเลย
อืม อืม เปลี่ยนอันเปลี่ยนอัน อืม เปลี่ยนแล้ว ตัวน้อยนี่เบิดไวเลยเนาะ คราวเดียวเลยนะ
ก็บ่คราวเดียวแหละ
ฮะ ปกตินี่ตัวน้อยวับวาบวาบลงนะตัวน้อย มันคือตัวใหญ่นะ ตัวใหญ่มันถึงเลย
นอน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  นอนลงเด้อ
นอนไหมลูก นอนไหม อืม
นอนลงเด้อ
เบิ่งนะ อืม
ไปหาดังเด้อเอื้อยตื่นเด้อ
นอน เพิ่นเปลี่ยน โตอันนี้ใส่ เพิ่นลองยาแล้วบัดนี้เพิ่นมาเปลี่ยนใส่ ยังเหลืออีกอยู่ อันหนึ่งนั่น แล้วก็ตัวนั้นอีก เนาะ ใส่เป็นน้ำอย่างเดียว
เอาโต๊ะหาป้าไปนะ
อืมนอน อืม
นอนหลับนอน
แจ้งเลย
ก็เพิ่นเจ็บท้องเลยมันเลยได้เมื่อยจะมาเมื่อยเจ็บไข้เลย สิเช้าไวอยู่ดอก อืมกอดเปิด
ใจก็เศร้าลูก ใจก็เศร้าแล้ว
บ่ลืมบ่ลืมลูกบ่ลืม
อืม จะให้พอออกให้
เดี๋ยวมันเบิดก่อนเด้อลูก เอาออกให้เด้อเด้อ
หากะหากะเสียค่าค่าตรวจไป สี่แสนหกสิบหกสิบห้าพัน เฉพาะค่ากวด
หนักเก้าโลครึ่ง บ่กินข้าวเด้
อืม
น้ำหนักลดลงไวอีหลี
ถ่ายพร้อมเด้ บ่กินข้าวแล้วถ่ายบัดนี้ อืม อากาศมันร้อนแหน่
ร้อนนี่มันเฮ็ดให้เราท้องปั่นป่วน กินอีกบ่ลูกน้ำ หึ ใส่สโลมแล้วก็สิบ่อยากดอกบัดนี้
ปกติอยากกินแต่น้ำ กินบ่หลายดอก ดูดหน่อยหนึ่ง มือตำตกเลย
โคมโคมนั่นเลย โคมปาก นอนแล้วแหละ แม่กับพ่อนั่งเฝ้าอยู่นี่เด้อ
ว่าแม่นลูกสิเซาแล้ว บ่เซาอันนี้บ่ นี่เย็นลงเลยนี่
ขี้ร้อนก็เย็นเลย เริ่มเย็น
อืม อืม
นี่แหละ
นอนนอน นอนแล้ว อืม อืม
กินยานั่นกัน ไปหาหมอตอนเช้า ถ่ายตัวจั่วคือเก่า
ยังบ่ทันง่วงนะ ยังบ่ทันอยากนอน
หากะตื่นนี่ ก็เลยบ่นอน ตอนเรามานะ มานอนมาในรถ โอ้ โอ้
อืม
มันจะไว้สิหลับก่อนไหมนี่ อย่าดึงนะลูกเด้อ ให้พ่อกับแม่บ่ดึงเอาให้ได้นี่
อืมให้
อันบูดๆ
เดี๋ยวเพิ่นดึงออกให้เองแล้วลู
ทางเนาะเวลาเพิ่นดึงออกว่า
มีสองเตียงเด็กน้อย
บ่เฮ็ดลูกละ
นอนดีๆนะ
อันอย่างนี้
สูงอยู่นะอยู่เจ็บท้องยืดห่างบ่หรือว่าจั่งใดเนี่ยเขียวเบิดแล่นล้ม
ล่มได้ถ้าแล่นไล่ไวดิแล่นก็แล่นตุ้ยตุ้ยยืดห่างมาจักเนาะตื่นตาขึ้นอยู่ได้อยากให้ถอดให้เลย
เนาะมันเบิดก่อนมันเบิดก่อน
นอนไปหนึ่งไป
มันไหลลงเบิดก่อนลูก
นอนก่อนไหมเดี๋ยวมันนอนเลยอีหลาตื่นมาก็เบิดได้ไปนอนลูกเด้อเฮ้อลูกเฮ้อ
อืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งเพียงเพียงอืมอืมเดี๋ยวไปเศร้าอืมหืมนอนนอนอุ้ยลูกเห็นนี่มันเจ็บนะ
มาพี่น้องเอ้ยเนาะมาต่อตอนเช้าเลยบัดนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ไห้กับไห้ไห้อยากเมื่อมีแต่ไห้อยากเมื่อพี่น้องเอ้ยใส่สโลมดึงสายนุ่มมาหน่วยคืนบ่ลูกบ่น่าอยากเมื่อบ่หายพอตีพอปัวเดี๋ยวแม่พาเมื่อแล้วเด้อเดี๋ยวเพิ่นใส่ยาให้ก่อนเดี๋ยวเราจึงเมื่อนะลูกนะอีหล่าจึงบ่เจ็บท้องอีกนะลูกเด้อใช่นอนเนาะอยากนอนกะ นอนง่วงกลางคืนกะไห้คืน ให้ให้ถอดสายสโลมให้ ใส่น้ำเกลือ
เราเฮ็ดเวียกว่าง
ออกให้แน่
เออ
ออกให้แน่ไปคืนบ่ลุงบ่
เฮ็ดรถดุดเฮ็ดรถดุดเห็นบ่
บ่อีหล่าให้บ่
เออ ไปเฮ็ดบักแหละ ฮะ เออเพิ่นให้เรียน
หืม
ว่า ว่า อยู่ กับไอ้เฮากับบักแหล่บ่
ใช่ละใช่ฉันนอนอยู่นี่แหละ อย่าดึงเด้อเลือดออกเด้อ
เอาหลานจะมาห้องหมอ เอออีหลานถอกทองเจ็บท้อง เออกินเราเลย เออเจ็บท้อง
เมื่อยหายอยากเมื่อ เมื่อยหายอยากเมื่อวะ
องค์ยงบ่ได้ถามหาอ้ายบ่บ่ได้ถามหาอ้ายนำโตบ่
สินอนนำบาด
ไอ้ยงหาไร
มีแต่คนเด็กน้อยเจ็บท้องหลายหลายพี่น้องเนาะไข้เจ็บท้อง
มีใส่หมอยังบ่ ฮะ ลงมาเล่นนำโตนะ เออ แล้วนอนอยู่ไสไอ้เฮานอนอยู่หั่นบ่ เออเครื่องอ้ายเก็บไว้ใส่กระสอบให้หน่อยเด้อ ฮะ เออไปไว้ทางห้องน้ำบ่ เออ จักหน่อยอ้ายเมื่ออันนั้น สิเอาเมื่อ คือสิบ่ได้ออกแล้วเนาะดงเวียงนะ
นอน ต้นลูกข่อยพี่น้องเอ้
บ่ได้ยินเพิ่นลมว่า
ย มีแต่ไห้อยากเมื
ได้บ่ได้ยินเพิ่นลมว่าออกไปพุ่นดงพงบ่
อ มาแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเนาะพอมาฮอดแล้วก็
แกงกระเบาบ่
ยังบ่ทันได้นอนซ้ำ พากันออกมาเลยเพิ่นเจ็บท้อง
ได้ยินเพิ่นเว้าอยู่
มีแต่ถ่ายกับถ่าย
เออ
ก็เลยพาเพิ่นออกมาแต่เมื่อคืนนี่เลยพี่น้องยังบ่ทันได้เมื่ออยู่
จักหน่อยสิแวะมาเอาเครื่อง
นี่ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงคือแปดโมงเลย
ถ้าเบิ่ง ร้านเจ้า ไปเอ็กโกมาก่อน นั่นแหละยังว่า
ให้เพิ่นนอนก่อน
ฮะ เออบักนั้นมาแล้ว อืม
นมก็หากะกินมื้อนี้แหละนมก็ได้
ว่าเป็นสารนำทำเลยเนาะ เออเอาถ้าร้านจะออกมาแต่โกอันจังเสีย
กินยากับมื้อเช้าพี่น้องเนาะตอนป้าจ่อยพามาหา ตอนเช้ามื้อวานนี้เนาะตอนเช้า ตอนแลงมาบัดถ่าย แล้วเมื่อยเห็นเพิ่นเมื่อยก็เลยอั่น พาเพิ่นออกมา แต่กลางคืนเลยตั้งแต่พ่อเพิ่นมา ก็คือเห็นถ่ายห่วยๆลงแล้วบัดนี้เนาะ ใส่หืดใส่ยาเลย เนาะเนาะ โอเคซะเนาะพี่น้องเอ้ยป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อพาลุงเอ้ยที่เข้ามารับชมโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของ ป้าจ่อยตลอดมาเด้อเนาะคลิปนี้ก็สิขอจบเนี่ยเพียงส่ำนี้ก่อนแล้วติดตาม อาการวาสนาคลิปหน้าอีกเด้อเนาะป้าลุงเอ้ยเนาะคลิปนี้ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี